เตรียมพร้อมยิง จึ๊ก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 ฆ่าพวกชนเผ่าพวกนี้ ตอนนี้เราขอทำการ ตัดกำลังศัตรูไปเรื่อยๆก่อน ระหว่างกองทัพไม้กระบองหมวกหินของเรากับพวกนักดาบซอสแวตใครจะเป็นฝ่ายชนะวะเนี่ยโอ้โหยโอ้โหยรู้สึกว่านักดาบของมันนี่จู่โจมแรงมากครับผมเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ไปนะครับกับเกม Stick War Legacy ศึกการต่อสู้ของเจ้าตัวไม้ขีดซีซั่น2 กลับมาเล่นกันอีกครั้ง หลังจากที่เคยเล่นไปเมื่อประมาณปี 2019 ใช่ไหม น่าจะ 3 ปีที่แล้วนะ รู้สึกว่าในตอนนี้เกม Stick War Legacy ก็น่าจะมีการอัปเดตอะไรต่างๆ เข้ามามากมายกันเลยทีเดียวนะสำหรับในคลิปเมื่อวานนี้เราก็ได้เล่นเป็น Stickman Legacy Giant War แล้วก็เห็นว่ามีพวกตัวไม้ขีดใหญ่ยักษ์ให้เราเล่นมากมาย อาจจะมีต้นแบบมาจากภายในเกมนี้ก็เป็นได้นะ แม่ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์กันเข้ามาเมื่อวานกันด้วยนะ คิดถึงเกมนี้จริงๆ เดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มใหม่กันอีกครั้ง แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ดูซิว่าจะมีคู่ต่อสู้แบบไหน ให้เราได้พบเจอกันบ้าง เล่นกันเลยเพื่อน โอ้โห มีแบบว่าอะไรใหม่ๆบ้างไม่เอ่ยจำไม่ค่อยจะได้ เกมใหม่ไปเลยเพื่อน เล่นระดับไหนดี เล่นระดับยากละกัน Stick War Legacy ในโลกที่เรียกว่าอินนามอตาคุณถูกล้อมด้วยประเทศต่างๆ ที่แบ่งแยกเชื้อชาติคุณนะ ประเทศเหล่านี้อุทิศให้กับเทคโนโลยีของตนเอง และพยายามเพื่อให้มีอำนาจที่เหนือกว่า แต่ละประเทศได้พัฒนาวิธีการเฉพาะของตนเองในการสู้รบ พวกเขาภูมิใจในอาวุธที่พวกเขาสร้างขึ้น จนมีความหลงไหล ถึงขั้นที่บูชาอาวุธเหล่านั้น และเปลี่ยนอาวุธให้กลายเป็นศาสนา ถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆนี่จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ แต่ละฝ่ายเชื่อว่าวิถีชีวิตของตนเองเป็นเพียงทางเดียวและอุทิศตนให้กับอ่านไม่ทัน แนวทางของตนให้กับประเทศ ผ่านสิ่งที่ผู้นำของพวกเขาอ้างว่าเป็นการแทรกแซงอันศักดิ์สิทธิ์หรือที่คุณจะรู้จักว่าเป็นสงครามนั่นเองนะ อาชิดอน นักธนู ซอสแวตอะไรเนี่ย วิถีแห่งนักดาบ เมจิคิว วิถีแห่งนักเวท สปาร์ตัน วิถีแห่งหอก คุณคือผู้นำของประเทศที่มีชื่อว่า ประเทศอะไร ประเทศอาตี วิถีทางของคุณคือความสงบ คุณเป็นเป้าหมายของการแทรกซึมและถูกฆ่าจากประเทศรอบข้าง โอกาสเดียวในการป้องกันคือการโจมตีก่อน เราต้องบุกมันคืน เพื่อรับเทคโนโลยีของแต่ละประเทศ แล้วก็นำมาเป็นของตนเองทั้งหมด เราจะต้องเป็นผู้นำสงครามนั่นเองนะคราวนี้ อาชีดอนอวดอ้างว่าพวกเขามีธนูที่เจาะทะลวงได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศัตรูล้มลงก่อนที่จะมีโอกาสได้ยืน เดี๋ยวเราจะทำลายรูปปั้นอาชีดอน เพื่อทำให้ศักดิ์ศรีของมันนั้นจบลง มาเราต้องเรียกไมเนอร์ก่อน แม่เกมนี้นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของเกม Stickman หลายๆเกมเลยก็ว่าได้นะ แต่ที่นี่เพื่อควบคุม มาขุดแร่ได้ครับผม เดี๋ยวเราก็จะควบคุมเจ้าตัวกระบองเพื่อจู่โจมศัตรูเองนั่นเองนะ ไปเลยจ้า นี่ควบคุม ปัดด้านข้างเพื่อไปที่กองทัพของศัตรูเดี๋ยวเราจะต้องทำลายรูปปั้นของศัตรูเฮ้ยจะถอยไปไหน เฮ้ยโอ้โหหลบก่อนเพื่อนเฮ้ยว้า ตายหมดเดี๋ยวดูซิว่าการที่เรากลับมาต่อสู้ในคราวนี้จะมีดินแดนใหม่ๆให้เราได้ทำการเข้าปะทะหรือเปล่านะตอนนี้เรากำลังจะเจอกับพวกนักธนูที่มีข้อได้เปรียบในการจู่โจมระยะไกลให้เจ้ากองทัพของเราเตรียมพร้อมต่อสู้ ขอควบคุมตัวนี้ละกัน ออกลุยไป เอ้ยเราจะเป็นผู้นำทัพแนวหน้ากันให้หน่อยจะไปไหนเพื่อนฉันจะมาทุบแกโอ้ย เอาละลุมทุบลูกปั้นนะผมเฮ้ย โอ้โหยับยับ แบบนี้ยับแน่นอนเฮ้ยกำลังเสริมมา เฮ้ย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 ทันหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน เราต้องรีบโอ้โหทุบรัวๆครับผม นั่นแหละนักธนูตายเฮ้ยยังจะขุดไม่เลิกอีกเรียบร้อยลูกปั้นธนู เย่ โดนซะเถอะขับไล่อาชิดอนจากบ้านเกิดหนีไปที่เนินเขาตอนนี้ปลดล็อกอะไรเอ่ยนี่ได้เทคโนโลยีนักธนู เฮ้ยป้อมนักธนูผมยังไม่มีการอัปเกรดอะไรทั้งสิ้นขอดู skin หน่อยสิรู้สึกว่าจะคล้ายๆเดิมกันอยู่นะโอ้โหโวตาอีกตอนนี้เราจะมาทำการอัปเกรดอะไรกันดีหมวกกันน็อกของเจ้านี่เอาไปโอ้มีหมวกครับผมแล้วก็กระบอกธนูของอาชิดอนความเสียหายบวก20ใส่ธนูได้ดีขึ้นนะผมอาจจะเป็นลูกธนูหินจากลูกธนูไม้ประมาณนั้นตอนนี้เราจะไปสู้ที่ซอสแวต กองทัพของคุณถูกโจมตีจากชาวพื้นเมืองกำลังเสริมจะมาในช่วงตะวันตกดินสู้จนถึงเวลานั้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มาแล้วล่ะโอ้โหมาแบบรวดเร็วตอนนี้ ยังน้อยเกินเรียกนักธนูมาหน่อยเฮ้ยมาเสริมเป็นกำลังให้หน่อยเพื่อน ตอนนี้เร็วๆรีบออกมา เฮ้ยมาอีกหนึ่ง เฮ้ยต้องมีนักธนูก่อนไม่งั้นไม่ไหว โอ้ยเรียบร้อยครับผมสำหรับตอนนี้นี่ miner กี่ตัว1 2 3 4 5 6นี่อีก2ตัวผมเราก็จะเรียกแบบว่าให้มาขุดทองอีก2ตัวนะเร็วๆขยันทำงานเข้าเพื่อดินแดนที่จะไม่ถูกยึดครองนะเพื่อนเฮ้ยเริ่มจะมาอีกแล้ว โอ้โหมาไม่หยุดจริงๆเรียกนักธนูครับผม แล้วก็กลับฐานไปก่อนซี่กลับบ้านเราต้องมีแบบว่านักธนูประจำป้อมเยอะๆอ๋อเจ้าพวกนี้มันบุกมาแบบโคตรโหดนะผม นักธนู4ตัวนั่นแหละอย่าให้หอกของมันทำลายรูปปั้นเกียรติยศของเรา จึ๊กจึ๊ก ตัวพรุนนะผมตอนนี้สังเกตว่าตะวันแม่ค่อยๆตกดินลงไปเรื่อยๆเฮ้ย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 มันมาครับผมมันมา ว้าวมันจะเสียบโอ้โหแรงครับผมเฮ้ย นักธนูโอ้โห รีบสอยยิงด้านหลังนี่โอ้โห40 หันหลังนี่ถือว่าพลาดพวกนายมีโล่นี่แต่ว่าโง่เง่าเหลือเกินนะยังจะมาอีกสอยขึ้นด้านบนจึ๊กจึ๊ก ว้ามันติดโล่20เองเพื่อน ไม่เป็นไรเน้นจู่โจมแบบทีๆเข้าไม่ถึงรูปปั้นของฉันแน่นอนอุ้ย มาตะวันกำลังจะตกดินเรากำลังจะรอดชีวิตโอ้โหมันยังมาอีกเตรียมพร้อมยิง จึ๊ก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  ฆ่าพวกชนเผ่าพวกนี้โอ้โหตัวแรก เสียสละให้เพื่อนเฮ้ยพอมันกางโล่ปุ๊บ ต้องรอจังหวะมันจู่โจมครับผมมันถึงจะเปิดการ์ด เอ้ยยังไง เฮ้ยลูกปั้นจะแตกอุ้ย ทำได้ครับผมคุณได้ยืนหยัดและการซุ่มโจมตีก็ล้มเหลวแล้วขณะนี้เราสามารถเดินทัพต่อเพื่อโจมตีซอสแวตได้แล้วคราวนี้นี่เราจะต้องอัพแบบว่ากระเป๋า miner ให้มันเป็นถุงที่ใหญ่ขึ้นที่ขุดของ miner จากที่ขุดกากๆนี่กลายเป็นที่ขุดเหล็กจะได้เก็บทองได้มากขึ้นนั่นเองนะถึงเวลาต่อสู้กับพวกนักดาบที่น่าเกรงกลัวนะซอสแวตกล่าวว่าพวกเขาได้ตีดาบที่คมจนสามารถฟาดฟันแขนขาของศัตรูให้ขาดสะบั้นลงได้ทันทีโอ้โหคำขู่นี่น่ากลัวมากเลยเพื่อน <laughs> เฮ้ยนี่มันเจ้าซอสแวตที่น่าเกรงกลัวผม เราจะต้องเรียกนักธนูมาปกป้องฐานก่อนไม่งั้นนี่มันจะบุกมาจู่โจมแน่นอนแล้วก็เฮ้ยเล็งได้ครับผมอ๋อยิงแบบนี้จึ๊กเข้าไปโอ้โห เอาละเล็งศีรษะ nice shot มากเพื่อน เดี๋ยวเราค่อยมาควบคุมพวกนี้มาช่วยต่อสู้แล้วกันนะควบคุมเจ้านี่ไปจู่โจมมันเจ้า จอกเข้าไปอุ้ยไม่โดนหัวผมนี่ ฝีมือการยิงธนูนี่ยังไม่เซียน20ครับผมเข้าหัวไปดินั่นแหละ ใครมันทนได้ขนาดนี้ตอนนี้เรียกตัวขุดมาเยอะๆตายไปหนึ่งเอาตัวนี้ให้ตาย นั่นแหละ อุ้ยทำไมนักดาบมันมาเยอะเหลือเกินปั๊บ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 ปราบเรียกตัวกระบองมาแบบว่าเต็มอัตราศึก ตอนนี้เราขอทำการตัดกำลังศัตรูไปเรื่อยๆก่อนโอ้ยนักดาบมันมากไปไหนระหว่างกองทัพไม้กระบองหมวกหินของเรากับพวกนักดาบซอสแวตใครจะเป็นฝ่ายชนะวะเนี่ยขอควบคุมนักธนูสักหนึ่งตัวละกันตอนนี้ก็ ออกลุยไป กองทัพที่โคตรโหดนะผมนี่เข้าปะทะอย่างเดือดโอ้โหยโอ้โหย เฮ้ยรู้สึกว่านักดาบของมันนี่จู่โจมแรงมากครับผมว้าโอ้โหยแต่นักธนูนี่ช่วยเสริมแบบยอดเยี่ยมอุ้ยถึงกับถอยทัพเฮ้ยตอนนี้นี่ถึงเวลาของนักธนูเยอะๆ แม่เจ้าพวกนี้นี่ไม่ยอมบุกเข้ามาครับผม เฮ้ยแบบนี้ตายหมดแน่นอน ต่อให้มีกำลังเสริมก็ไม่พอผม เฮ้ย ใจเย็นโอ้มันมีนักธนูมาปกป้องฐาน อุ้ยแล้วมันยิงนักธนูเราแรงมาก เฮ้ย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 โอ้โหย ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเอ่ยไม่ไหวเฮ้ยกำลังเสริมมากับฐานก่อน นั่นแหละยิงมัน <laughs> ยิงฟรีครับผม ไม่เจ้าพวกนี้ไม่กล้าวิ่งเข้ามาต่อสู้ เอาดิวะ ตายเรียงตัว กองทัพจะไปไหนไอ้ไมเนอร์ นี่โอ้โหแนวหน้าโดนก่อน <laughs> เอาละบุกเข้าไป นี่ไปพร้อมกับพวกโอ้โหกระบองครับผม เฮ้ยกำลังเสริมมาแล้วไงไม่กลัวผมตอนนี้ โคตรนัว นี่เราต้องยิงไอ้ไมเนอร์ของมัน นั่นแหละตัดกำลังโอ้โห ไมเนอร์ตายหมด เฮ้ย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 มาดิมาดิโอ้โห อย่าไปถอยอย่าไปกลัว แค่นักดาบไม่กี่ตัว กำจัดมันให้หมดเอาดิเอาดิล่อให้ มาว้าวตายไปอีก นั่นแหละสอยป้อม เฮ้ยมันแทบไม่มีนักธนูปกป้องฐานแล้วเพื่อน กว่าจะกำจัดไอ้พวกนักดาบได้นี่โคตรตึงมือซอสแวตถูกขับไล่จากบ้านเกิดหนีไปที่เนินเขาแล้วสงสัยจังเลยว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้พบกับพวกมันหรือเปล่านะล่อไปตั้ง11นาทีเฮ้ย ว้าวซอสแวตนี่มีทั้งการโจมตีและก็การบล็อกแล้วมีการกระโดดโจมตีกันด้วยนะสุดยอดจากเจ้ากระบองธรรมดาของเรานี่เฮ้ยกลายเป็นแบบว่าการใช้ดาบอัปเกรดดาบของเจ้านักดาบเลยเพื่อน จากดาบดำนี่กลายเป็นดาบเหล็ก2ขั้นไปเลยละกันโอ้โหดาบใหญ่ครับผมขอดูหน่อยสิคราวต่อไปที่จะต้องสู้โอ้โหเราจะต้องสู้กับเจ้าตัวหอกอย่างนั้นเหรอดูหน่อยสิโหมดภารกิจระดับรายสัปดาห์ ต้องผ่านแบบว่าเลเวล6ไปก่อนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกม Stick War Legacy ที่หลายๆคนน่าจะคิดถึงนะก็สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะพี่อยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกชื่อของ Giant ตัวยักษ์นี่มาจากเรื่องอะไรกันบ้างจากในเกม Giant War ที่พี่เล่นใครที่รู้ก็อย่าลืมพูดคุยกับพี่ด้วยนะแล้วใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋กันด้วยนะต้องการกำลังใจมากๆนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากพี่อาตี๋นั่นเองสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะของเกมนี้ไปละบ๊ายบายจู๊บจู๊บขอบคุณที่รับชมนะครับผม